มีโอ้ยในนั้นมีอันนึง มีการชงอย่างเงี้ยมีอันนึง
ใครเป็นช่าง
อันนี้ร้อยห้าสิบอันนั้นเจ็ดสิบห้า
ใคร
ฟ้าดิในในกล่องอ่ะกระป๋องมีไหม
<laughs>
ก้านชง
ไอ้ไอ้อย่างเงี้ยแก้วแบบเนี้ยมันมีสองขนาด
อ๋อใช่
นี่เขาเรียกว่าคนคุณแม่คุณแม่คุณคุณแม่แนะนำคุณลูกใช่ไหมคะ
มันมีเจ็ดสิบห้ากับร้อยห้าสิบ ลูกเขาเก่งกับเราลูกเขาเก่ง
<laughs> โอ้เหรอคะ
มันมีอันเจ็ดสิบห้ากับ
อ๋อคุณลูกเก่งกว่าเหรอคะ
มีเปล่ามียกขึ้นมาดิ
อ่ะแล้วของหนูใช้ชื่อว่าร้านร้านอะไรนะลูกปทุมธานีใช่ไหม
แค่นี้นะ ของผมนะครับ
ของสี่
ค่ะ
อ๋อผมใช้เจ็ดหนึ่งเจ็ด Moka Pot Coffee
โอ้โห
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดหนึ่งเจ็ดคนนี้
ถ่ายถ่ายถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปไว้เนี่ย
คนนี้หนึ่งคนนี้
ว่าแต่ครูครูเขาเก่งถ่าย
คุณแม่หนึ่งหกแปดนะคะ
เออนี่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 ถ่ายถ่ายถ่ายลูกสาวได้สวย
เอาไว้ไปเอ้ย <laughs> นี่ มาดู
ไอ้ตัวตัว
<laughs>
ทานกาแฟไหมครับ
นี่ คุณแม่ชงแล้วนะคะเอสเปรสโซ่เลยเนี่ย อันนี้ของหนูเรียกว่าอะไรลูก
เอ่อลา
อันนี้
วานิลาลาเต้ค่ะ
ว้าว นี่นะคะ นี่ฝีมือมาเองเลย นักชง
นี่ไง
หอมชื่นใจ เออ
เนี่ยครูออนชอบ ครูออนถ้าออนชอบไปนี่